ครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมโอเคนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูประวัตินะผมอ้าว ใน Facebook นะผมก็คือวิธีการดูประวัติว่าเราอ่ะเคยดูวิดีโออะไรมาแบบนี้นะผมอย่างเช่นใน YouTube แบบเนี้ยมันคือเราสามารถค้นหาได้ใช่ปะเราสามารถเข้าไปดูได้ใช่ไหมผมว่าอ่าเราดูวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแต่ Facebook นะผมหลายคนอาจจะไม่รู้นะผมอ่ะอันดับแรกนะผมก็ให้เราไปที่ Facebook ของเราได้เลยนะผมอ่ะ เมื่อเราเข้ามาในเฟซแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเนี่ยผมอ่ะ แถบทันลักเนี่ยอ่าอันนี้ผมถ้าของใครมีไอตัวเนี้ยไอทีวีแบบเนี้ย ถ้าตัวนี้ของเฟซของใครมีนะผมให้เราคลิกเข้าไปเลยนะผมแต่ถ้าของใครไม่มีนะผมก็ให้เราไปเปิดก่อนนะ ก็เนี่ยผมไปที่ขีดสามขีดด้านขวานะผมอ่าจากนั้นผมให้เราเลื่อนลงมาครับผมตรงนี้จะมีคำว่านี่ผมวิดีโอเอาเราสามเราสามารถดูจากตรงนี้ก็ได้นะผมแต่ผมจะบอกวิธีการเปิดไอ้ตัวนี้ก่อนนะถ้าของใครไม่มีนะผมโอเคอันดับแรกนะผมก็ให้เรากดค้างไว้แบบนี้ผมอ่านี่ มันจะมีแบบนี้ผม คือให้เรากดค้างในจุดนี้ไว้นะพี่น้องอ่า อ่าแบบเนี้ยโอเคนี่ครับผม จากการนะผมจากการการตั้งค่าครับผมอ่าแบบนี้ผมตรงนี้คือเราสามารถเลือกเปิดได้เลยนะว่าจะโชว์อะไรขั้นบนแบบนี้นะผมนี่ต่างๆนานาถ้าเราอยากปิดก็ปิดแบบนี้ได้เลยนะผมอ่ะโอเคอันนี้คือวิธีง่ายๆนะผมอ่ะในการที่จะเปิดไอตัวเจ้าทีวีตัวนี้ออกมานะผมอ่ะให้เราเข้าไปที่ไอตัวนี้ผมอ่า จากนั้นครับผมให้เราไปที่นี่ครับผมตรงเครื่องหมายเนี่ยไอ้รูปคนเนี่ยนะ คลิกเข้าไปครับผม มันจะมีเนี่ยผมวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วก็ประวัติแล้วก็การตั้งค่าการแจ้งเตือนแบบนี้ผมให้เรามาดูคำว่าประวัตินี้ผม นี่ครับผมแล้วตรงนี้นั่นแหละครับผมมันจะขึ้นนะผมว่าวิดีโอที่เรารับชมแล้วอย่างเงี้ยเช่นอ่าล่าสุดแบบนี้ผมก็รับชม ของพี่บี้เดอะสกาแบบนี้ไงพี่น้องครับนี่ครับผมก็เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะพี่น้องนี่คือวิธีการดูนะผมว่าเราดูอะไรไปแล้วแบบนี้บ้างเผื่อบางคนอ่าอยากจะกลับไปดูใหม่อะไรต่างๆแบบนี้ผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผม ท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ